ดีครับสาขา ก็มื้อนี้เฮ็ดลูกเหล็กได้ห้าสุดหกกับโซดาตานิ่มครับพี่น้องแมวเนาะ แล้วก็บ่เคยเฮ็ดลูกสี่หุนจักเทื่ออย่างต่ำสุดก็คือเฮ็ดสี่หุนครึ่งครับผม ก็เลยสิรีวิวสี่หุนครึ่งถิ่มไว้ให้สาขาเบิ่งก่อนจานแปดทิศเนาะครับเนาะ ก็เพราะว่าก็บ่บ่ บ่เฮ็ดจักเทื่อก็ลูกมันน้อยก็ย้านมันบ่แม่นเนาะก็ถึงแบบว่าก็ส่วนมากคนอยากติว่า เสียงมันบ่มีอ๋อนี่สี่หุนเห็นว่าก็ ก็ครั้งแรกที่ผมเฮ็ดครับผมเออเหล็กขั้วตายสี่หุน ก็สิรีวิวให้เบิ่ง บังคับด้วยจานแปดทิศเนาะนี่คือแปดทิศครับมีเจ้าของแล้วนานโถเนาะ ก็ลูกนานโถก็แล้วล่ะเด้อขั้วห้าสองหกเอี้ยวห้าสองขึ้นแห้งขึ้นอ่อน มีเออมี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 ให้เลือก คันมัก คือปาน กลางเห็นว่ากว่าห้าสองมื่อนี้เฮ็ดขึ้นสองชุดครับผมเนาะใหม่ล่าสุดขั้วห้าสอง อันนี้ขึ้นอ่า อันนี้ขึ้น แห้งเนาะเออนี่คือขึ้นแห้งครับผมเนาะก็สะบัดคอประทันขึ้นขึ้นได้ ห้าสองชุดนี้เออก็ซ้ำกันกับหกเอี้ยว ชุดนั้นขึ้นมันก็คือใส่แม่เหล็กรุ่นเดียวกันครับผมเนาะเข้าตารุ่นเดียวกันเนาะขั้วห้าสอง นี่ นี่เดี๋ยวกสิรีวิวให้เจ้าของงานโถเบิ่งอันนี้ขวหกเอี้ยวครับผมเนาะก็ก็คือซ้ำกันกับขวห้าสองชุดนี้เออ ขึ้นมัน ปานกลางเนาะ อันนี้แห้ง ก็ปานกลางนี่ก็ฟัดฝาได้คือกันบังคับด้วยฝาก็ได้บังคับด้วยจานก็ได้อันนี้ก็คือก็ก็ฟัดฝานี่ก็คือ เข้าเป๊ะเลยอันนี้เออแอะเดี๋ยวก็ตีพื้นได้เออ <laughs> ครับผม เนาะอันนี้ก็คือสี่หุนครึ่งห้าหุนเอ้ยสี่หุนครึ่งขั้วห้าสองเหมือนกัน เออก็สิรีวิวสี่หุนครึ่งเอ้ยสี่หุนเนี่ยเบิ่งก็บ่เคยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเนาะ แล้วก็จาน แปดทิศโดยตรงบ่แม่นวงเดือนผสมแปดทิศจานแปดทิศขั้วหกเอี้ยวเนาะมองนี่ก็เข้าขั้วคู่เอี่ยว เนาะเห็นบ่ คู่เอี่ยว ซากลงเอ่อแล้วกลางจานมองนี่ก็เก้าสิบองศามองนี่ก็คือ คู่หก ก็ธรรมดาก็ สามสามหม่องหนึ่งสองสามเนาะก็ คู่หกคู่เอี่ยวได้หมดเนาะเข้าขั้ว คู่หก มองนี่ก็คู่เอี่ยว เนาะ เข้าขั้ว คู่หกคู่เอียวได้หมดเพราะมันเป็นขั้วบวกลบมันบ่แม่นขั้วคู่คือจังจานมาจาก ไทย จานมาจากไทยบ่ต้องเฮ็ดตำหนิบ่ต้องมีตำหนิที่ตาก็คือจำ จุดจานเอาจุดนี้ขึ้นเอี้ยวแล้วแม่นซับโลกก็ขึ้นเอี้ยวคือเก่าคันอยากเอาเอี้ยวขึ้นก็มาขอบทันทีอันนั้นมันโหลเกินไปนั่นเด้พี่น้อง เออกันบ่คือขั้วบวกลบแม่นบ่ล่ะบวกลบนี่ ก็มันสิไปได้หลายทิศทางกว่าขั้วคู่เออ ขั้วคู่เนี่ยก็คือหม้องนี้ก็คือ ก็เป็นลบแม่หม้องนี้เป็นบวกหม้องนี้เป็นลบแม่ก็บัดนี้ก็เฮ็ดลูกก็คือ ก็ลบไว้แม่เออก็หม้องลบนี่ก็คือเป็นคู่เอี่ยวแม่ก็หม้องบวกกลางจานนี่ก็คือเป็นคู่หกแม่ก็แค่นั้นแม่คันเขาจำได้กลางจานก็คือมีแต่ขึ้นหกกับยืนแม่คันหมุนแม่งสี่ก็ยืนแม่แปดทิศคู่แม่ เออก็คือบ่ต้องจำตำหนิอยู่ตาว่าแต้มใดหกแต้มใดเอี่ยวแม่ก็จำจุดอยู่จานเอาแม่จานเศษหนึ่งส่วนสี่นี่ก็คือก็แยกแยะออกมาก็คือขอบจานนี่คันขึ้นฟันเข้าขวาแล้วก็คันขวาหกแล้วแม่นสิซับลูกก็หกอยู่หั่นเลยเจาะเบ้าตาให้ได้เลยคันตั้งขอบจานสะบัดคอก็คือเบ้าตาหก <laughs> กลางจานนี่ก็คือเบ้าตาเอียวกับเบ้าตาตัวยืนเออเจ้าเจ้ายังไว้หน้าบ่น่ะระหว่างสี่กับสามระหว่างห้ากับสองเนาะก็เจาะตัวนั้นลงก่อนแล้วจังค่อยใส่ เอียวแม่ ง่ายบ่แต่ว่าการขวชีกจังซี่เด้ก็คือสับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็เป็นคู่หกคู่เอียวได้ ครับผมเนาะนั่นคือแยกแยะความ ความสามารถของขั้วบวกลบกับขั้วคู่เออขั้วฟัดง่ายก็แทงง่ายเนาะขั้ว ชีกนี่ก็ฟัดยากก็เล่นยากนั่นเองปวดหัวเนาะนั่นคือข้อเปรียบเทียบของผมครับผม เออให้ให้ความรู้ทักษะเกี่ยวกับจะเลือกใส่อาวุธเนาะครับเนาะ สี่สองอย่างในเมื่อรู้จักขั้วแล้วสี่หนครึ่งโอ้ยสี่หน หลงปากอยู่เลย ผมให้จังใดผมจะเดิน ยืนสีได้ <laughs> เย้เป็นอย่างสียืนสีว่าได้ผู้ใดสีว่านั่นเขาก็หมุนจานทันทีตัวเนาะ เห็นว่าพี่น้องว่าหมุนจานถ้าปวดหัวแล้วจะหยุดหมุนเนาะอึ๊บ ยืนสี่ <laughs> ยืนสี่แรงที่สุดในโลก เห็นไหมลูกน้อยๆเนี่ยก็คือข่อยว่ามันสิยืนบ่ได้แม่ข่อยว่าใส่ปลอดหน่อยสำนั้นไล่ไกลล่ะพี่น้องแมวแต่ข่อยว่าข่อยมีฝีมือเติมหนึงอยู่ต้นนี่ ลูกเอ่อ สายตันเนี่ยก็ ก็สามารถก็เฮ็ดใส่เหล็กแล้วก็ยืนได้แม่นพร้อมอีกต่างหากแม่ก็คันลูกโป่งขาวหรือว่าลูกใสโป่งผ้าเราเอาลูกอมไว้ข้างในจังซั่นก็ก็แม่นอยู่เนาะแต่ว่าก็ลูกตาน้อยๆนี่แม่ก็ตาสวรรค์ก็สามหุนหรือว่า สองจุดห้า หุนนี่แม่ก็ จะหูน้อยๆแม่ก็ ปลอดอัดได้ก็ซ้ำนั้นไล่ไกลเนี่ยมันก็สามารถยืนได้เนี่ยเบิ่งเป็นหยัง <laughs> ยืนสี่ไอ้ ขวบว่าเขาเลยบัดนี้ก็ แต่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 ยืนสี่ บัดนี้ก็เพิ่นหูจักระเด็กก็มองซ้ายขวาเนี่ยคันว่าเขาขวาคู่หกคู่เอี้ยวก็เบ้าตาตัวยืนเตก็เบ้าลงมาเบิ่งตัวยืนเนี่ยแท่งสีเบิ่งคันข่อยว่าฉันเจ้ารถซะละข่อยสีซ้ายขวางบเข่าแม่คู่หาแม่ <laughs> เห็นว่าแปดทิศน่ะเออ ซ้ายขวางบเข่าคู่หาทันทีหกนาทีแล้วเอ้ยเวลาคือจอดเถอะว่าเอ๊บนั่นเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือว่าก็คืออึบนั่นสากซ้าย ดอกแหลมเนี่ยก็สากออกมาทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้เออเตรียมตัวสิเข้าขวาแล้วแม่นี่แม่เข้าขวาไล่ข้างแม่ว่าเข้าเสี้ยนดอกไม้นี่สวัสดข้อเข้าขั้วคู่หก เนาะเห็นไหมแม่นว่าลูกน้อยๆข่อย <laughs> สี่หนเนี่ยเนี่ยอืมนั่นตองขวาอีกแล้วตองขวาแล้วก็ ก็แบบว่าก็ทูดลงมาเออ เดินหน้า ซ้ายขวาให้เลยเออ <laughs> หรือสิตีพื้น หกเป็นเอี้ยวก็ได้ไหมหรือว่าจะยืนขวาก็ได้ไหมเนาะก็ธรรมดาก็ทางนี้มันมองซ้ายมองขวา ก็ขมุนมาทางนี้ด้วยกลางจานก็คือยืนมาตามทักษะของเด็กแม่คันไว้ขางจะให้ขึ้นซ้ายขวาแม่เด้อว่ามันยืนข่อยสิฟันลูกหน้าสามขึ้น เนาะก็สามขึ้นสองก้อนบ่นี่ลูกดิ้นไหม <laughs> แต่ทิศอีกก็งงเนี่ยก็คืองงนะผมบอกให้เออผู้ลูกค้าไรแท่งนี่ก็ก็ต้องพก ยาดมยาหม่องไปนำเวลาวิ่นปวดหัวก็ยามเขาหมุนจานนั่นปวดหัวเออก็บอกให้เจ้ามือหยุดหมุนเออ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ครับผม นั่นแบบนี้ก็ติ้วแบบนี้ก็คือโทษออกมาพี่ก็มายืนสามแม่โชว์สาวก่อนนี่ ยืนสาม เนาะ จะได้แม่นเป๊ะเด้อยืนเนอะเออ ยืนแล้วเอ๊บก็มาเข้าครัวทางพี่แม่ก็คือครูเอียวแม่บัดนี้แม่อืม สองสองหลอกทันทีสวัสดข้อคู่เอี่ยวหรือว่าตีพื้นคู่สี่ทันทีเอาเอาสวัสดข้อเข้าครัวทั้งนี้เห็นเบื้องก้อนเนาะให้รู้จักว่าเข้าครัวได้รอบทิศทางคือวงเดือนครับผม เข้าครัวคู่เอี่ยว คู่เอี่ยวเขาก็ฟันใส่ขวาเลยบ่ได้หมุนจานแม่จับมาตั้งดีๆแล้วทูดขึ้นไปเพิ่นว่าหน้าหลังเขาก็ฟันเอ่อกับพื้นหรือว่ากับลูกไส้ขวา ขึ้นได้เลยแม่คู่หาแม่ อ๋อแน่ เสียวพื้นขวาก็ได้ฟันหกก็ได้เนาะสิยกให้เบิ่งติ้วเอาแค่ลูกข่างให้เบิ่งก่อน เนาะ ลูกข่างเนาะคู่หาแล้วตั้งเอี้ยวอีกมันก็ฟัน พื้นคู่หกได้ทันทีแม่ นั่นคือความสามารถของแปดทิศ เอ่อแปดทิศรุ่นปรับปรุงของจานไต้หวันครับผมยกตรง เนาะฟันผมขึ้นทันทีผ่านไปครับคลิปนี้เก้านาทีสิลงเฟซได้บ่บนนี่ สี่หุนเล็กที่สุดวันนี้